ในช่วงปลายชีวิตที่เขามิโนบุ ท่ามกลางภูเขาสูงที่โอบล้อม และลมหนาวที่กัดผิว พระนิชิเรนไดโชนินยังคงเขียนจดหมายถึงลูกศิษย์ด้วยหัวใจแห่งความขอบคุณอันลึกซึ้ง บนกระดาษนั้น ท่านเขียนว่า สำหรับการเป็นพระพุทธะ มนุษย์ปุถุชนต้องจดจำถ้อยคำที่ว่า ความตั้งใจที่จริงจัง และด้วยวิธีนี้ ก็เป็นพระพุทธะได้ เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำ แต่คือเสียงแห่งชีวิตจริง พระนิชิเรนไดโชนินยกย่องลูกศิษย์ผู้ถวายข้าวเพียงกระสอบเดียว ท่านกล่าวว่าข้าวที่สีแล้วไม่ใช่เพียงข้าว แต่คือชีวิต เพราะการถวายด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ย่อมเทียบเท่าการถวายชีวิตเพื่อธรรมะ ในโลกแห่งปุถุชน เราอาจไม่มีโอกาสสละชีวิตดังเช่นอริยบุคคล แต่เราสามารถบรรลุพุทธภาวะได้ ด้วยความตั้งใจที่จริงจังในศรัทธาหนึ่งขณะจิตนั่นเอง คือจุดเริ่มต้นของความตื่นรู้ อาจารย์อิเคดากล่าวว่า แม้ความตั้งใจที่จริงจังจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่ด้วยพลังของมัน เราสามารถมุ่งไปสู่ชัยชนะและความสุขได้แน่นอน ดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เมื่อหนึ่งขณะจิตมุ่งมั่นไปที่เงาะฮนซน และเพื่อการเผยแผ่ธรรม นั่นคือก้าวแรกของการเป็นพระพุทธะในชีวิตประจำวัน หญิงคนหนึ่งเล่าว่า เธอเคยสวดมนต์อย่างสิ้นหวังในวัยเยาว์ ไม่รู้ว่าศรัทธาเพื่อสิ่งใด แต่เมื่อระลึกถึงคำของอาจารย์ ไม่มีใครชนะคนที่สวดไดโมคุจนถึงที่สุดได้ เธอจึงลุกขึ้นอีกครั้ง และตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อการเผยแผ่ธรรม ความตั้งใจที่จริงจัง เปลี่ยนความมืดในใจเป็นแสงแห่งศรัทธา เธอและสามีต่อสู้กับอุปสรรคทางการเงิน แต่เมื่อกลับไปที่จุดเริ่มต้นแห่งศรัทธา ทุกอย่างค่อยๆ พลิกฟื้น เหมือนแสงแรกของรุ่งอรุณที่แตะยอดเขามิโนบุ อาจารย์อิเคดะชี้นำว่า ทั้งสภาพชีวิตพุทธะและนรก อยู่ในใจของเรา ด้วยการสวดมนต์อย่างกล้าหาญ มั่นใจ และปิติยินดี ชีวิตจะขยายออกไปไม่สิ้นสุด นี่คือหัวใจของพุทธธรรมแห่งชีวิต การเปลี่ยนทัศนคติภายใน ให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์โลกภายนอก เมื่อเราสวด เมื่อเราตั้งใจ เพียงขณะเดียวแห่งความตั้งใจที่จริงจัง ก็เพียงพอจะเปิดประตูแห่งพุทธภาวะในใจเรา และทำให้โลกทั้งใบสว่างไสด้วยแสงแห่งศรัทธา